สวัสดี สวัสดีและสวีดัสครับ พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักที่รักแฟนเพลงแฟนคลับนะครับ ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ก็จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวนะครับ แมตช์อำลาสนามนะครับ คงจะหมดลมหนาวนะครับ หมดลมเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละนะครับ แต่ก็ดูพยากรณ์อากาศอาจจะมีลมมาอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ 7 8 9 มีนานะครับ 7 8 9 มีนาเนี่ยน่าจะมีลมมาอีก ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยไหมนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือปล่อยถือว่าเป็นแมตช์อำลาสนามเลยก็แล้วกันนะครับ กับว่าวเวียดนาม 283 เซนติเมตรนะครับ ตัวเก่งนะครับตัวนี้ ก็เคยเห็นกันเลยแหละเนาะครับ จะได้ก็ฝากนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมนะครับ ติดไฟ RGB นะครับ 15 เมตร ไฟท้ายจักรยานสองหลอดนะครับเนาะ ก็เฮ็ดจากไผ่สีสุกทั้งหมดลำเลยนะครับ มาลุ้นกันว่ามันสิขึ้นบ่ ลมพยากรณ์อากาศว่า <coughs> 16 บ่ 16 ถึง 17 นะครับ แต่ลมไม่ไหม้ไหวแล้วครับ ข้างเทิงมีลมเลยนะครับ ไปปล่อยกันเลยครับ ฝากกันเป็นกำลังใจให้นำเลยครับ เด้อ มื้อนี้ลมแฮงอยู่เด้อครับ
ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น ข้าวหอมกับผักกาด ชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจัง ผักกาดแสนซนไม่ยอม
โอเค โอเค วางว่าวไว้ เดี๋ยวไปตั้งกล้องครับบัดนี้ ขึ้นไว้แล้วครับ แต่ว่าว่าวเอียงไปทางพุ้นนะครับพุ้น เพราะว่าลมไปทางทิศลมเหนือครับ บ่แม่นลมตะวันออกเฉียงเหนือ มันก็สิเอียงไปทางพุ้น ลมก็ไปทางใต้ ว่าวก็อยู่ทางทิศใต้นะครับ ฝากติดตามมันด้วยครับเด้อ มาทางทิศนั่นนะครับนี่ ลมไปทางทิศ ลมเหนือนะครับมัน ทำให้ว่าวไปทางทิศใต้ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยครับเด้อ ว่าวก็นิ่งดีครับลมก็ดีอยู่ครับมื้อนี้ เอาปล่อยเสือกเลย คือสิลมแห้งทางเทิง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องหอมเลยครับ ลมมาแต่ทางทิศเหนือครับผม โอเคครับ เอาไปมัดเรียบร้อยแล้วครับลมมาแต่ลมเหนือนะครับลมเป็นลมเหนือ ครับบ่แม่นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นลมเหนือครับ ทำให้ว่าวไปทางใต้ ไปทางทิศใต้แล้วก็เฉียงนิดนึง รู้สึกว่าลมสิมาทางเหนือตะวันตกเฉียงเหนือพุ่น <coughs> ไม่ว่าผมมันเอียง ว่าว ฝากไปเรื่อยๆน้องผักกาดน้องหอมมาเลยครับ ว่าวก็ขึ้นดีครับ ขึ้นดีคือเก่าเลยครับ แมตช์อำลาสนามเลยเด้อครับมื้อนี้ นะครับหลังจากนี้ก็คงสิบ่มีลมมื้ออื่นก็พอแล่นได้อยู่ลม11ว่าซั่น10 11แต่ว่าคาดว่าสิมาดึกครับ ก็เลยบ่แล่นดอกมื้ออื่นเอาไปว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็สิมีลมมาวันที่8วันที่9พุ่นมั้งครับ8 9มีนาครับ ถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่นะครับ มันพยากรณ์ไว้หลายมื้อหลายก็บ่แน่ใจเด้อครับว่ามันสิแม่นบ่ เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมเด้อครับเด้อ ว่าก็คือเก่าครับงามคือเก่าสวยงาม ติดไฟนะครับ นะครับ สวยงามครับเวียดนาม283เซนติเมตรตัวใหญ่ที่สุดนะครับที่มีตอนนี้ พี่หนาว่าเฉด3เมตรได้ครับ รอการล้านมันก่อน แล้วก็ไผ่ซีซุอาจสิได้เป็นการต่อไม้เอาครับเพราะว่ามันมีไม้ไผ่ถึง3เมตรครับ ไม้ไผ่3เมตรมันหายากครับ มันบ่ค่อยมี มันบ่ค่อยหนาถึง3เมตรเนี่ย ถ้า3เมตรมันสิบางนอกจากสิลำอีหลีลำใดสิได้ดีอีหลีนะลำกลางก้อมัน อีหลี จังสิได้แต่มันก็หายากเนาะไม้ไผ่เดี๋ยวนี้ หายากกว่าไอ้การล้านอีกครับไม้ไผ่ บ่คนมีก็เฮาก็บ่รู้จักเพิ่นก็บ่เลยไปหาขอเพิ่นตัดดอก แต่ว่าคนที่ไปตัดแล้วเขาก็ไปตัดดุมันก็เลยหมดครับ มันหมดมันแก่บ่ทันว่าซั่นเถาะ มันต้องรอจัก2ปี3ปีไปตัดเทื่อหนึ่งครับ ถ้าไปตัดทุกปีมันแก่บ่ทันครับ มันถือไม้อ่อนอยู่ผมว่า ต้องรอจัก3ปีไปตัดเทื่อหนึ่ง 2-3 ปีเป็นอย่างต่ำ3ปีพอดีครับไปตัดเทื่อหนึ่ง ว่าวก็สวยงามนะครับเด้อ ไม้ไผ่เฮาก็ บ่แน่ใจปีนี้สิได้ตัดบ่ดอกเพราะว่า ก็เบิ่งก่อนว่าสิได้เฮ็ดว่าวจั่งใดแหน่เพราะว่าการเฮ็ดว่าวมันก็แล้วแต่อารมณ์นะครับมันมีอารมณ์เฮ็ดถึงบ่มีอารมณ์เฮ็ดเนาะ <laughs> นะครับมันร้อน ยามร้อนมันร้อนก็เลยบ่อยากเหลาไม้ปานใดมันร้อน มันบ่คือยามหนาวเลยครับ ยามหนาวมันบ่ร้อนมันก็ อาจสิพอมันเหลาได้อยู่ถ้าร้อนมานี่ขี้คร้านเฮ็ด ขี้คร้านเหลามันเหงื่อออกครับ แต่ว่าฝุ่นหลายครับช่วงนี้ กลางคืนฝุ่นหลายลมเยอะมากฝุ่นหลาย โอเคครับพ้อกันมื้อเช้าฝากเป็นกำลังใจหน่อยประกาศนะครับพ้อกันมื้อเช้าสาวลงมื้อเช้าเนาะสวัสดีครับบ๊ายบายธกสครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายธกสสวัสดีครับ